ทำไมต้องใช้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายคะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดาไม่ได้เหรอพี่
อืมครับ
ค่ะ
โอ้คำถามนี้ดีมากเลยครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่า เครื่องชั่งวัดมวลร่างกายเนี่ยครับมันจะแตกต่างกับเครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดานิดนึง นะครับคือเครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดาเวลาเราไปยืนบนเครื่องชั่งมันจะบอกแค่น้ำหนักของตัวเรา นะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยชั่งลองดูนะครับเครื่องชั่งวัดมวลร่างกายพวกนี้เวลาเราไปยืนชั่งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะบอกนะครับองค์ประกอบในร่างกายเราที่ละเอียดกว่านะครับเนื่องจากเครื่องชั่งพวกนี้ครับก็จะมีการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ส่งผ่านเซลล์ต่างๆของร่างกายเรา นะครับแล้วก็คำนวณออกมาให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเราเนี่ยมีองค์ประกอบ ร่างกายเราที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับซึ่งต้องบอกตรงนี้ว่าเหมือนกับคำพูดที่ผมชอบพูดเสมอครับว่าวันนี้ค่าร่างกายไม่เคยหลอกใครนะครับ เพราะมนุษย์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้ นะครับเราจะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เรากินแล้วก็พฤติกรรมที่เราปฏิบัติเท่านั้นนะครับมันจึงแปลว่าอย่างนี้ครับถ้าเราคิดจะโฟกัสการลดไขมันนะครับเราจะเป็นต้องใช้เครื่องชั่งวัดมวลร่างกายแบบนี้ฮะ นะครับเพราะวันนี้เนี่ยนะครับเวลาเรากินอะไรนะครับมันจะไปส่งผลต่อค่าร่างกาย ที่เกิดขึ้นนะครับเอาจริงๆแล้วจะส่งผลต่อค่าร่างกายที่เกิดขึ้นในวันถัดไปในเย็นนั้นอาจจะเห็นน้ำหนักแต่ในวันถัดไปเราจะเห็นค่าร่างกายที่แท้จริงที่เกิดขึ้นเพราะร่างกายผ่านการสังเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นแปลง่ายๆแบบนี้ครับว่าวันนี้ถ้าเราอยากที่จะลดน้ำหนักให้ถูกต้องจำได้ไหมครับ ในร่างกายเรามีองค์ประกอบหลายอย่างเราควรลดสิ่งที่ควรลด แล้วก็ไม่ควรลดสิ่งที่ไม่ควรลดนะครับอะไรคือสิ่งที่ควรลดครับ นั่นคือมวลไขมันไงครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาน้ำหนักเราหายไปเนี่ยเราต้องไปดูต่อนะครับว่าน้ำหนักตัวที่หายไปมันเป็นอะไรที่หายไปนะครับถ้าน้ำหนักตัวที่หายไปเป็นน้ำนะครับหรือเป็นมวลกล้ามเนื้ออันนี้ไม่ถูกทาง นะเพราะมันจะกลับมาอย่างรวดเร็วมากนะครับอาจจะมาจากการที่เราทานผิดนะครับหรือโภชนาการเราไม่ถึง นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะโฟกัสน้ำหนักที่หายไปนะครับเราควรต้องโฟกัสว่าน้ำหนักที่หายไปนั้นเป็นมวลไขมันที่หายไปนะครับซึ่งเครื่องชั่งวัดมวลร่างกายแบบนี้ครับมันจะสามารถบอกสิ่งนี้ได้ แล้วมันจะทำให้เราสามารถที่จะประเมินว่าเราเนี่ยลดได้ถูกทางหรือเปล่า ครับ